สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สุภสุคนครับผมนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็นะครับบ่าวตั้มพาพี่น้องครับมาสำรวจราคาควายนะครับมื้อนี้อยู่ตลาดนัดบ้านดุงนะครับบ้านนาดีศรีสุโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นเสาร์วันศุกร์ที่2นะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาสำรวจให้นะครับแต่ละ ตัวแต่ละคอกแต่ละฟาร์มเพิ่นจะเปิด ราคาอะไรปานใดนะครับผมไปรับชมกันเลยครับพี่น้อง
แม่ลูกผู้ครับอัน
เอาพี่ขอตัวแรกเลยครับผมมื้อนี้เอามาจากตัวครับ
14 15นี่แหละครับ
14 15ตัวเอาแต่ละตัวแบบไม่เร็วเลยพี่ อันนี้ เป็นแม่อะไรครับ
แม่ลูกผู้ครับ
แม่ลูกผู้
ลูกแรกลูกสองในท้องครับ
ลูกแรกลูกสองในท้องนะครับเนาะ อายุเพิ่นสูง
143บวกครับ
143บวก ประกันเลยป่ะพี่นี่
ครับ
ประกันเลยเนาะ พี่เสียงก่อนนะผมลืมถามเมื่อกี้นะ
ซื้อดิวครับ
พี่ริ้ว อ๋อริ้ว
เซกา
อ๋อ นะครับผม143ลูกผู้ป่ะพี่
ครับลูกผู้ครับ
ลูกผู้ตัวได้พี่ลูกคนน่ะ
ตัวนี้ครับ
เห็นป่ะแก่นี่เนาะพี่เนาะ ลูกสองนี่ในท้องจักเดือนแล้วพี่
5-6 เดือนครับ
ท้องพอได้ครับพี่
ท้องปังครับ
ท้องปังมีใบป่ะครับ
มีครับ
ใบหลอดครบรอบเนาะเพื่อพี่น้องเบิ่งทางไก่อยู่
ครับ
ประกันความสูง 143 143บวกเลยนะครับผม
บวกครับ
อายุนี่ประมาณจักเดือนปีพี่เดียว
5 ปีครับ
5 ปีเนาะประมาณ5 ปี143ครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักสายอ้างนะครับผมนี่
ใส่อ้างใส่สูง
เพื่อเป็นไซส์เลยเนาะพี่นี่พี่พ่อหูบ่ ตัวนี้
นั่นก็กล้วยอยู่บ้านแหละครับกล้วยตระกูลเก่าครับ
โอ้ยอยู่บ้านนอกเลยเนาะ โอ้หนานะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับเปิดหัวตัวแรกเลยนะครับของพี่หลิว นะครับเอามา10 กว่าตัวครับจะค่อยๆไล่ให้ฟังพี่น้องครับผมก็จะเอาแม่งามก่อน นะครับนี่ขอแข้งขอขาดิพี่หลิวเนาะ
ครับ
ตำนงตำนี้มีบ่พี่
ตำนี้บ่ครับ
มีตำนี้ยังบ่
หางดอกหน่อยนึงครับ
เดี๋ยวเนาะ น้อยหนึ่งบ่พี่
ครับ
น้อยเดียวมันมีบ่พี่ก็เป็นวะ
ปลายครับ
นิดเดียวมันบ่เอา
ครับปลายครับ
จับงงนะพี่ คมนี่เปิดเวลานะพี่ดิ
24ครับ
240,000
ครับ
เดี๋ยวผมขอเบิ่งหางนี่ผมตัวนี้
ครับ
แซมบ่โอ้ดอกนิดเดียว
ดอกเสียมปลายครับ
อ๋อแซมไปเนาะแซมไปแซมไปนะครับผม
ครับ ลูกบ้านครับ
ลูกบ้านเนาะในทองปังแปดเลี้ยว
ครับ
นะครับในทองปังนะครับพี่น้องนะเปิด 240,000ไว้
อนาคต 150
อนาคต
เพราะว่าแม่เพิ่นก็150ครับ
อ๋อ แม่เพิ่น150ไปแล้ว
ครับ
มาให้ตัวสองได้
ชุด3นี่100,000ครับ
ชุดสามนี่1 2 3นี่มันบ่เรียกนี่
ครับ ครับ
100,000เนาะ
ครับ
ผู้ ลูกผู้บ่พี่
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะ ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง แม่ท้องป่ะพี่
แม่ท้องครับ
เป็นซี่ตัวนี้
ครับ
เป็นซี่ตัว
ครับ
100,000เนาะ
100,000ต่อรองได้ครับ
100,000ต่อรองได้ลูกตัวที่สี่ป่ะพี่ ในท้องนี่เนาะ
ลูกสามครับ
ลูกสาม
ครับ
โอ้สามในท้องหนึ่งสองสามนี่เนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องนี่ ครับ
แล้วก็สุดสามครับนะ
ได้พี่ย่างพี่ครับผม
นี่ครับ
อันนี้100,000ครับพี่น้องนี่ครับสามตัวนะครับซีได้ทอง นะครับของพี่หลิวอันนี้ใช้ได้พี่หลิวนี่ ชุดได้แน่พี่
สุดนี้19ครับ
19ตัวได้แน่พี่
นี่ครับสามตัวครับ
ตัวผู้ตัวแม่เลยพี่เนาะ
ตัวแม่ครับ แม่เบิดทั้งสามครับ
แม่เบิดเลยแม่สามเนี่ย
ครับ
อันนี้แม่สามเนาะอันนี้ยกชุดแม่สามครับ เท่าไหร่ครับพี่
19ครับ
190,000 แม่นี่สูงอะไรไปหน่อย
ครับ 137 38แล้วครับ
37 38ไอ้ทองทองครับพี่
บัวครับท้องว่างครับ
ทองบางเนาะลูกเพิ่นจะเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกเพิ่งได้เดือนหนึ่งครับ
อ๋อลูกเดือนหนึ่ง เพิ่นเป็นไซส์หน่อยเนาะ มันบานเท่าไหร่วะพี่
สายบ้านครับ
ไซส์มันบานเท่าไหร่เนาะ นะครับ ถ่ายดียังดีแล้วพี่เนาะ ตำนงตำนี้มีป่ะพี่
บัวครับ
บ่มีนะครับเนาะ137 38ครับพี่น้องลูกผู้ลูกแม่พี่ดิ
ลูกแม่ครับ
แม่นั่นกับแม่เนาะเป็นโคมสามครับพี่น้อง
ครับ
นะครับนี่นะครับลูกตัวเมีย นะครับท้องว่างนะครับแล้วก็190,000ที่พี่
ครับ
เห็นเนาะ นะครับ190,000นะครับผมหนึ่ง ครับแล้วก็สองครับพี่น้อง37 38นะครับ แล้วก็สาม
ครับอันนี้ลูกนี่ครับ
พี่น้องนะครับผมนี่สามตัวนะครับแม่หนึ่งนะแม่สาวนะครับแม่37 38แล้วก็สาวน้อยนะครับ
ไม่เห็นแล้วนั่งเล่นนี่ละ
190,000อ่ะต่อเลยครับพี่เดียว
อันนี้คู่สาวครับ
ครูสาว
ครับ
เท่าไหรพี่คู่สาวนี่
11ครับ
11
ครับ
สูงอะไรนะพี่ประมาณ
130แล้วครับ
130
ไว้มาใหม่ครับยังไม่ได้นั่นเลย
ค่อยมาใหม่เนาะ อันนี้ 103
ไทยเขาเลยก็มาเลย
สายบ้านเราเนี่ยพี่เห็นปะ
ครับ
ตำนงตำนี้มีป่ะพี่
บัวครับสายกลมเลยครับ
บ่มีตำนี้เนาะ สายกลมเนาะสายกลมนะครับร้อยประมาณ129 30ครับพี่น้องนะครับได้ลำตัวยาวดีอยู่ นะครับหางเป็นพุ่นสวยไทยมุ่นดี นมสีเต้าครบนะครับผมนี่สาวหน่อยสาวสวย
เล็บดีครับ
เรียบดีไว้
เล็บดีตัวดีครับ เล็บปัน
ตอน เรียบหนาจิกดีเนาะเนาะ
ครับ
คู่เดียวคู่เป็นบ่
ครับ
แยกได้ป่ะพี่นี่พี่
แยกได้ครับ
แยกได้เนาะนี่อันนี้จะ มัน124 25ครับพี่น้องได้ป่ะพี่
ครับ
24 25เนาะประมาณนี้นะครับนี่
ครับ
นะครับสองตัวนะครับผมยกแยกได้นะครับ11นะครับ110,000นะครับผม
เฝ้าอะไรเบิ่งที่เข็มขัดรถ
<laughs> นะครับนี่ตัวที่สองหน่อยเนาะเห็นบ่
สุมัด
นะครับผมนี่ของหอยริ้วนะครับนี่
ครับ
สองตัวนะครับนี่ สาวสองตัว110,000ก็ตกตัวละ50,000
ตัวละ55,000ครับ
55,000เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอาตัวใดอีกพี่เบิดไป
นี่ครับตัวนี้แม่มันตัวนี้ครับ
อันนี้แม่มันบ่
ครับ
อันนี้เบิ้ง นะครับแม่
ไอ้อยู่รักมีรถอยู่บ่คือว่าคอยเอาขึ้นเดียว
นี่ ประมาณ 134 30 34 35แล้วพี่เดียว
ประมาณนี้ไป 138ผมเลยครับ
38ได้บ่
ครับควายมันยืนค่อยอยู่สิครับ
ยืนควายเนาะ ประมาณ138นะครับลูกผู้ลูกแม่พี่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เท่าไหร่
11 เดือนครับ
ในท้องปะ
ในท้องก็เพิ่นก็ว่าผสมมาแล้วครับ
อ๋อผสมมาแล้วเนาะ
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง มีลูกเพิ่มไหมพี่เนี่ย ลูกตัวใดพี่เนี่ย
จักผมก็จื้อบ่ได้คือกัน
คือส่งงามๆเด็ดเลย
แต่ว่าเป็นอันมีพ่ออยู่ครับมีใบอยู่
มีพออยู่เนาะ
ครับ
<coughs> แต่ว่ามีใบอยู่เนาะ นี่ครับ เท่าไหร่คมนี่
ผมนี่175,000ครับ
170,000กับ5,000นะครับ ลูกแม่นะครับ137 38โอ้เพิ่นยืนโอ้สูงอยู่
ครับ
นะครับเมื่อกี้เพิ่นยืนควายซื้อนะครับลำตัวยาวดี นะครับตำดงตำนี้
พ่อเอา
บ่มี
อยู่บ่แต่แม่มันนี่80,000ปลายนี่ ที่แยกให้แยกก็แยกได้
ยกได้แยกได้เนาะ
ครับ
คันแยกเท่าไหร่นี่
แม่87ครับ
87 ลูกเท่าไหร่พี่
ครับ ลูกเพิ่นเอิ้น11ครับ ครับ
11ลูกแพงกว่า
ครับ
ลูกแสนนึง
11 เดือนครับ
อ๋อ11 เดือนนะครับผม ลูกนี่พอนะครับหนาดีอยู่
หนาขวัญดีครับ
นะครับนี่ต้นโตดีเนาะ
ครับ
พูดนะครับเขาเปิดสวย11 เดือนนี่พี่
ครับ
ห้วย130กว่าได้วะ
ได้ครับ134 35แล้วครับ
นะครับแข้งขาดีนะครับนี่ต้นโตดี นะครับเอกสารครบเพื่อนนะครับมาเบิ่งต้นโตเอานะครับ170,000เห็นบ่
ครับ
5,000เนาะ
ครับ
โอ้บอกถืออยู่ตัวนี้
ต่อรองได้ครับ
จะเป็นบอกผิดตัวนี้เป็นขาดทุนนี่เอานะครับนี่ พี่ริวไป
ยังครับ
อ่ะตัวไหนอีกพี่
แม่นี่ครับ
ตัวไหนแม่นี่อ่ะ อีกแม่หนึ่งครับพี่น้อง10 กว่าตัวนะครับผม10 กว่าตัวเลยนะครับ มาจุ่มเดียวเลยจบเลยนะครับผมนี่ นะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อนะครับที่มารับชมกันนะครับผม ตัวไหนพี่ดูตัวนี้
ตัวนี้18.5ครับ
180,000มาพี่
ครับ
5,000ทองบ่ได้พี่
ทองยกมงคลครับ
ทองยกมงคล อันนี้แม่เดียวบ่
รอ
ตัวแม่ลูก
ลูกมันเป็นตัวผู้ครับผมไม่ได้เอามาครับ
อ๋อลูกเป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
อันนี้คือบอกราคาโคมมันบ่นี่
ราคาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะ
ครับ
180,000
ครับไก่กำหนดคลอดเลย10 มือครับ
อ๋อไก่10 มือแล้วนะครับสูงเท่าไรพี่นี่
สูง138บวกครับ
138บวกได้ลูกไม่ได้ตัวแล้วครับ
ลูก2ครับ
ลูกสองในท้องเนาะ
ลูก3ครับตัวในท้อง
ลูกสามในท้องนะครับท้องยกมงคล
ครับ
โอ้นะครับ กินบวมแล้วนะครับผมเลือด10 มือดิพี่
ครับ
โอ้ เอาไปกับรุ่นกินน้อยกันนี่
แม่นครับ
โอ้หนาตึบเลยนะครับนี่โอ้ย37 38 180,000นะครับผมนี่ ผู้ใดมาขั้นเขาอย่างเงี้ยนะครับกระดานเขาอย่างเงี้ย
ครับแล้วเลย
แล้วเลยจบเลยนี่ตาปูโป
ไว้แม่นี่
นะครับ เรื่องใจได้พี่นี่พ่อหมูปะแม่นี่
มันไทยกับมูล่าพามาเรียบร้อยครับ
อ๋อมันพามาเนาะ โครงสร้างเป็นไงเนาะหัวเป็นไงดีกระโหลกไงดี
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องเลยนี่เขาสวยเลยนะครับโอ้กระดานเขาคนนี้
แล้ว
ไงเลยนะครับนี่ หนาตึบเลยนะครับเออบอกข้าวเล็บแข้งเล็บขาใหญ่เนาะ
ครับ
โอเคก็มีแต่ท่วมแรกเนาะที่ไป
นี่คมนี่ครับคมหนึ่ง
ห่าง เอาอันนี้ใน180,000เนาะให้เนาะ
ครับ
ถูกทองยกมงคลนะครับไก่ขอดเล่กำลังขอด10 มือ นะครับนี่ เอาต่อเลยพี่
นี่ครับคมนี่
อันนี้โค้มอะไรพี่นี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ แม่นี่สูงเท่าไหร่พี่
ยังไม่ได้วัดครับ
สามหาได้ปะ
บวกครับ
บวกเนาะเอาสามหาบวกครับนี่
พูดอะ
ไซส์เนาะเพิ่นเป็นไซส์ไหนพี่นี่
เป็นลูกไว้ซีพีรุ่นแรกครับเขาเอามาแจกอยู่บ้านครับ
กล้วยซีพีรุ่นแรกกันบ่
ครับ
รุ่นแรกๆเลยบ่
ครับ
อันลูกแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ลูกเพลพี่หน้าตาสวยใช่ไหม
จักลูกกลมเลยครับเพิ่นมีแต่ผสมพ่อกลมอย่างเดียวครับ
นี่ ลูกกลมบ่ อ๋อเนาะคนเกี่ยวสวยอยู่ นะครับคุณ พ่อเป็นลั่นเป็นลั่นอยู่จะเดือนนะพี่ลูกคน
ลูกเพิ่นปีแล้วครับ
ปีแล้วบ่ ท้องบ่ได้ท้อง
ท้องครับท้องอ่อนครับ
ท้องอ่อน อ่อนนี่ประมาณ3-4 เดือนได้บ่
2 เดือนครับขั้นต่ำ
สอง ประกันบ่นี่
ประกันขั้นต่ำครับ2 เดือน
ประกัน 2 เดือนเนาะขั้นต่ำ
ครับ
นะครับ35บวกครับพี่น้องนี่ครับไทยมันม่วนนี่ นะครับพี่ริ้วรับเปิดไปได้พี่คนนี่
คมนี้250,000ครับ
250,000ซื้อ2ใน3บ่
ครับ
ซื้อ2ใน3เนาะเอานะครับของห้อยริ้วครับผม นะครับ10 กว่าตัวนะครับนี่ ก็เบิ้งรอบๆกันเอานะครับ หลายนะครับมื้อนี้ พี่น้องของบ่โทษนะ จำได้บ่
เดี๋ยวครับ
มีอยู่ข้างหลังกันโทรศัพท์บ่ บ่ไปยังครับเดี๋ยวให้เพิ่นห้อยเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับนี่ก็250,000นะครับผมลูกสาวนะครับประมาณจะปีนะครับ เดี๋ยวพี่ดูหาเบอร์โทรอยู่นะครับ เพิ่นก็ว่าติดสายกลมนะครับนี่ ต้นโต นะครับกับเบิ่งพิจารณาครับพี่น้องนะครับผมก็ นะครับนี่ต้นโตเพื่อนลูกเพื่อนนะครับนี่นะครับลูกตัวนี้ นะครับนี่แม่เขาคล้ายๆเขาคาราบาวพี่น้องนี่
ลูกตัวเมีย
นะครับพี่ริวเปิดไป250,000เนาะ
ครับ
250,000นะครับผมไทยมันม้วนนี่ทองอ่อนสวน2 เดือนนะครับผม พี่ริวขอโทษครับพี่
090ครับ
090ครับไป
245
245
0311
0311เนาะ
ครับ
ให้เรืออยู่วันใดครับ
เซกาครับ
เซกาได้ป่ะพี่เอานะครับมาแต่เซกาครับพี่น้องเส้นเซกา
ครับ มานัดแรกบ่ฮู้จักทาง
เอาบ่ไปยังครับบ่ไปยังเนาะมานัดแรกนะผมจากเซกาเลย
ครับ
นะครับ
คมนี่ก็แม่ลูกลูกแม่นะ
โอเคอันนี้แม่ว่าพี่นี่
ครับนี่ครับลูกเพิ่นยังครับ
เขาไทยไปเนาะ ยังบอกมาเอามาไทยนะมานะครับ
โอ้ย
ไปเอาไปเลยดิ
มาบาละ
เดี๋ยวพี่ริวมันจะเอาไม้เบิ่งอีกนะครับพี่น้อง ลูกแม่ ลูกตัวไหนล่ะครับพี่
เดี๋ยวให้เพิ่นก่อน
นี่บ่
ครับ
อ๋อนี่ลูกแม่ให้ลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
ท้องบ่ครับ
แม่ท้องครับ
ท้องจะเดือนแล้วครับพี่
ท้อง4 เดือนครับ
4 เดือน ท้อง4 เดือน ลูกนี่ปีได้บ่ปีกว่าบ่
ลูกปีครับ
ปีเนาะ
ปีกับ เดือนหนึ่ง ไว้เขาบ่
ปีกับเดือนนึงเอ้าโคมนี่ โอ้แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงกะสิบ่104นี่บ่ครับ
140เนาะ
ครับ
เอา39บวกนะครับ39บวกลบครับพี่น้องนะครับประกันไว้นะครับกันไว้ นะครับเพื่อพี่น้องเบิ่งอยู่ นะครับเบิ่งคิงเมืองเอานะครับ นี่ ลูกไม่ตัวไรนี่ลูกในท้อง
ลูกเพิ่น3ครับ
สามในท้องเนาะ
ลูก4ครับในท้อง
ลูกสี่ในท้องเอา ลูกสี่ในท้องนะครับ โคมนี่เท่าไรไอ้ยกนี่โคมนี่
23ครับ
203,000นะครับลูกแม่ ในท้อง4 เดือน
ครับ
4 เดือนเนาะ203,000นะครับ39บวกครับพี่น้องนะครับผม ลูกเต็มลูกมันสิเรา4 ตัว นะครับตาเต็มแก้มจ้ำนะครับข้ออ่องเอวเผานี่ร่างพึ่งเลย นะครับนี่
อ่องครบ
ไทยนะครับ เบิ่งไทยเบิ่งยังกัน ตำนี้บ่มีอะไรครับพี่น้อง
บ่มีครับ
บ่มีตำนี้เนาะ นะครับนี่ไปแบบรวดเร็วครับพี่น้องนะครับนี่ก็โทรสอบถามกันได้ครับคุณเซนเซกา นะครับ โทรหาห้อยเลี้ยวได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปครับผมนะครับมื้อนี้มากะ10 กว่าตัวนะครับ10 กว่าตัวเลย นะครับของพี่เลี้ยวนะครับเซกาเอาฝากไว้นั่งครับพี่น้องนะครับผมกับ บ่ได้มักนะครับของห้อยเลี้ยวนะครับนี่ มีหลายตัวนะครับลองสอบถาม add ไลน์กันเบิ้ง นะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปโอเคครับพี่เลี้ยวขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
เอาผมยางต่อกันมา ใช่ไหมพี่นะ ขายแล้วโอ้ขายแล้วขายไว้แล้ว อ๋อโอเคโอเคครับพี่ขอบคุณครับ ยางก่อนมานี่หาเจ้าของกล้วยกัน เดี๋ยวยางก่อน โอเคได้เลย เดี๋ยวยังไม่เนาะโอเคเดี๋ยวเรากัน ของไปนอกครับนี่ ยังไม่มีของใคร ครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับสอบถามไปเรื่อยๆของผู้ใดเนาะครับนี่พวกนี่ พ่อสวัสดีครับผม
ครับครับครับ
คุณพ่ออีกอย่างนะครับ
พ่อนั่นคงหน่อยครับ
พ่อนั่น พ่อขอขอโทษนะ
ไอ้09797
ศูนย์ ท่าซาพ่อ09
0979733412ครับ
พ่อนั่นเนาะ
ครับครับ
เอาไม่ตัวพ่อมานี่
สองตัวครับ
สองตัวเอาตัวแรกพ่อนี่กับตัวใกล้ลูกนี่ อันนี้เป็นแม่สาวหรือยังไงพ่อนี่
อะไรครับ เป็นแม่สาวครับ
ได้ลูกไม่ตัวแล้วครับ
อันนี้ครับ
ได้ลูกไม่ตัวแล้ว
ยั่งครับ
นี่นี่เป็น
ครับเป็นแม่สาว
ซิ่งๆเลยบ่พ่อเนี่ย
อันนี้ครับ
เปิดซิ่งๆเลยบ่เนี่ยนี่ไง
ครับครับครับ
อ๋อยังไม่มีผมเคย
ครับ
ผ่านการผ่านมือใช่เลย
ครับครับครับ
โอ้แน่นอนนะครับผมสูงเท่าไหร่พ่อความสูง
สูงประมาณ100
35ได้ปะ
ประมาณนี้นะ30
30 34นะพ่อเนาะ33 34ได้ปะ
ครับครับครับ
เอาตามไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เพื่อพี่น้องคนเบิ่งทางไกลอยู่นะครับเอาตามไปก่อนนะครับผม นี่นะครับขอแข้งขอขาดีนะพ่อเนาะเพื่อเป็นไซนะพ่อคือทรงงามเลยนี่
ครับกำไรแข้ง ครับ
เป็นไซได้พ่อพ่อหูบ่
เปิดราคาบ่ครับ
บ่ไซเพื่อเป็นไซได้สนุก
อ๋อครับ เป็นควายยังบ่ทันพัฒนาหรอกครับเป็นควายบ้านๆเฮาครับ
โอ้แต่ว่าตำพวกอัตลักษณ์มันมาแล้วเนาะ
ครับครับครับ
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้ออ่องถุงขาวขาวขากำไรมี
ครับ
<coughs> ไทยสวยนะครับผมนี่
ครับ
นะครับนมสาวนะครับ มันมีรอยดูดนะครับ หางเล่คอนะครับไทยม้วนดี
ครับ
นะครับเท่าไหร่พ่อค้ามันเปิดไปได้ไหม
เปิดไว้87ครับ
87,000นะพ่อเนาะ
87,000ครับ
87,000ครับพี่น้องนะครับ87,000นะครับ
ครับครับ ครับ
นะครับ87,000นะครับผมตัวนี้
ครับ
นี่ นะครับ เป็นสาวนะครับผมนะครับสาวเลย
ควายสาวครับ
นะครับ พอมาสองตัวได้พอเนาะเอาตัวสองได้พอนะ
ครับครับ
ตัวสองอะไรพอราคาคือไปได้ไหม
ตัวนี้เปิดไป67,000ครับ ครับ
67,000ทองไหมพ่อ
ก็ตามนั่นแหละครับตามที่ได้ทับไว้แหละครับ
ผ่าน สองรอบดิ
ครับ
ผ่านสองรอบเนาะ
ครับ
ทองก็พอได้พอถ้าพอได้ไหม
พ่อไอ้
บ้านเท่าไหร่บ่
สาย เพชรอุดรมันเป็นควายของ
ค่อยขอกบ้านเท่าไหร่บ่
ลูกหลานเพชรอุดรครับ ครับครับ
ในทองเนี่ยดิ
ครับ
ผ่านสองรอบแล้วนะครับโอ้เขาเป็นแม่งามไม่ดีนะพี่น้องนี่
ครับครับ ครับ
นะครับผู้ใดมักสายพัฒนานะครับผมสายเขานะครับนี่
ครับ
นะครับสายเขาเขาเปิดสวยเลยนะครับ ก็เป็นสายบ้านๆเท่าครับพี่น้อง <coughs> เท่าไหร่กับพ่อค้ามันนะ
เปิดไว้67ครับ
67,000เนาะนะครับผมพอเพิ่นก็ว่าก็ผ่านสองรอบแล้วนะครับผมนี่ก็
ครับ ครับ
ค่อยมาตรวจมายังเอานะครับ ถ่ายมนๆนะครับผมตำนงตำนี้
ครับ
นะครับ หางนะครับ นุ่มนะครับผม
ถอยถอยหน่อยนะลูก
นะครับสวยๆเลยนะครับผม
ถอย
เนื้อหนังดีครับผมนะครับหนังหนาท่าใหญ่ดีนะครับนี่ ตาแต้มนะครับข้ออ่องโอ้เออพาวใหญ่เลยสูงเท่าไหร่พอตัวนี้
ประมาณร้อยสูสีกันนะครับ ร้อย
34 35พอเนาะ
ครับครับครับ
34 35นะครับ เอานะครับนี่ นะครับ เปิดเบาๆครับผมนะครับผู้ใดมักนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับผม
ครับครับครับ
ไปเลี้ยงไปคุ้นนะครับนี่ ก็ถือว่าสวยนะครับผมเอาพ่อบอกเบอร์พี่น้องทิ้งไทยนะครับ0ครับ
0979733412ครับ
41พอนั้นเนาะโอเคอยู่วันไหนพอค่อยนะ
ครับครับครับ บ้านโป่งครับ
มันโป่ง
บ้านโป่งศรีธาตุนี่ครับ
โอ้มันโป่งสีธาตุนะครับผมค่อยอยู่สีธาตุครับพี่น้อง
ครับครับบ้านโป่งตำบลศรีธาตุตำบล
นะครับสีหนึ่งกลุ่มเพราะว่าสีธาตุนะครับใกล้เคียง นะครับลองโทรสอบถามพอนั่นได้
บ้านโป่งอำเภอศรีธาตุครับ
ฮะ
บ้านโป่งอำเภอศรีธาตุ
กระพุ้งตัว
ครับครับครับ
เป็นกลุ่มบ้านมันตัว
แมนครับครับ
โอเคพอมาขอบคุณครับผม เอาพี่น้องครับกะมานะครับเบิ้งควายงามของพี่เขียวนะครับผมมื้อนี้พี่เขียวเอามานะครับทั้งหมด2ตัวนะครับผมเอาตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผม ตัวแรกนะครับผมพี่เขียวเพิ่นนะครับผมประกันความสูงอยู่140เซนนะครับพี่น้องนะครับก็สิมาเบิ้งความงามกันนะครับผมที่เห็นกันในเรื่องลำตัวนะครับที่ยาวนะครับผม ลำตัวที่ยาวนะครับผม ตัวนี้นะครับพี่เขียวเพิ่นบอกว่านะครับมีลูกมาแล้ว3ตัวนะครับตัวที่4นะครับเพิ่งผสมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมาเบิ่งรอบๆกันนะครับหางยาวนะครับเลยคอนะครับผมตัวนี้ เบิ่งไทยเบิ่งย่างกันนะครับพี่น้องก็พิจารณาไปกับบ่าวตั้มเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมาเบิ่งต้นโตกันเบิ่งหน้าคอกหน้าเขากันนะครับผม นะครับ เขานะครับผม เขางามดีนะครับพี่น้องนะครับมีตาแต้มนะครับมีน้อยๆนะครับพี่น้องให้พ่อเห็น นะครับผมปากคาบแก้วข้ออ่องนะครับ1เซนนะครับผมเอื้อบกข้าว นะครับมาเบิ่งต้นโตกันนะครับผมเพื่อตัวนี้พี่เขียวนะครับประกันความสูงอยู่140เซนนะครับผม ตัวนี้สถานะนะครับผม เพิ่งผสมเจ้าพรเทพนะครับผมพรเทพก็จะเป็นลูกชายของ ป้าปังแปดริ้วนะครับผมพรเทพก็อยู่ตำบลบ้านเรานะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับผมสูง160กว่านะครับพี่น้องนะครับตัวใหญ่เลยนะครับผมเพิ่งผสมไปนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับผมนะครับพี่เขียวประกันนะครับผมทองที่4กำลังสีมานะครับประกันความสูงอยู่140นะครับพี่เขียวเปิดอยู่ 125,000นะครับผมต่อรองได้นะครับผมตัวนี้นะครับเพิ่งผสมเจ้าพรเทพนะครับกับรอบพันรอบอ่ะไปเบิ่งตัวที่2กันนะครับตัวที่2นะครับพี่เขียวกับประกันความสูงอยู่140เซน คือกันนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ยังไม่ผสมนะพี่น้องเด้อนะครับผมได้ลูกมาแล้ว3ตัวนะครับผมยังไม่ผสมนะครับขึ้นแล้วมื้อนี้นะครับ พี่เขียวบอกว่าขึ้นแล้วมื้อนี้ นะครับ มาเบิ่งความงามกันนะครับต้นโตดีนะครับผมถุงเท้าขาวขาดกับไร่หนาหลังนะครับลำตัวยาวนะครับพี่น้องก็ลองพิจารณาไปกับบ่าวตั้มได้พี่น้องเด้อนะครับผิดถือก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับเอามาเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับหนาเพิ่นก็สวยนะครับถือว่าหนาสวยอยู่นะครับผม ขั้นขอขั้นเขานะครับมาเบิ่งท้ายกันนะครับผม นะครับท้ายก็หางยาวเลยคอนะครับผม เบิ่งกันนะครับท้าย นะครับ นมสีเต้าครบนะครับ เบิ่งด้านซ้ายกันนะครับผมตัวนี้เบิ่งลำต้นลำโตกันนะครับ ประกันความสูง140นะครับ พึ่งขึ้นว่าสั่นนะครับ กลับไปกับที่ผสมเลยนะครับ ตัวนี้ของพี่เขียวนะครับเป็นกล้วยนะครับพึ่งขึ้นนะพี่น้องนี่นะครับมันจะมีน้ำมีน้อยหนึ่งครับนี่นะครับน้ำมีน้อยหนึ่งนะครับไม่เห็นนะครับกลับไปเอ็มก็จะผสมเลยนะครับหรือพี่น้องเบิ้งคลิปอยู่นะครับผมอยากได้ตัวใด ต้องโทรสอบถามเบอร์ครับเบอร์โทรพี่เขียวใต้คลิปนะครับผมตัวนี้ครับพี่เขียวเปิดอยู่นะครับคือกันครับผม125,000ต่อรองได้เหมือนกันนะครับผมหรือจะยกจะแยกนะครับยกคู่กับลดพิเศษให้นะครับลองโทรสอบถามพี่เขียวเบิ้งได้พี่น้องเด้อนะครับผมอยู่นะครับบ้านดอนขี้เหล็กนะครับผม อำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเอานะครับผมมักตัวใดก็ลองสอบถามพี่เขียวเบิ้งสวัสดีครับพี่เขียวครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็นะครับก็ค่อนข้างจะหมดแล้วนะครับ ผมค่อยหน้าตาจักหน่อยนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่เขามารับชมคลิปจนจบนะครับ ผมว่าที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้าครับผมนะพี่น้องอยู่เมืองไทยนะครับ ที่เขามารับชมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องบ่าวตั้มนะครับ ผมก็กดติดตามไว้ครับพี่น้องนะครับ เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะพี่น้องนะครับ ผม ผิดพลาดประการใดบ่าวตั้มก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมยินดีรับคำติชมนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมเอามื้อนี้นะครับบ่าวตั้มก็สิได้ลาแล้วนะครับ ผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ